ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก FC ที่ส่งมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาทำให้แล้วนะครับผม ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หลวงปู่บุญสิงห์ ทิสสาโร ถือกำเนิดในวันพุธที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2480 หรือวันแรม4 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู องค์ท่านถือกำเนิดเกิดมาจากบ้านที่มีลูกมากและยากจน ผ่านการต่อสู้ชีวิต มีทั้งทางผิดและทางถูก ก่อนการบวช หลวงปู่ท่านทำทุกอย่าง ผ่านอะไรมาหลายอย่างเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ท่านเห็นถึงความทุกข์ในชีวิตของฆราวาสมากมาย หลวงปู่บุญทรงอุปสมบท ในวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2510 หรือขึ้น9 ค่ำเดือน 8 ปีมะแม่ เวลา 9:38 น.โดยท่านคิดว่าจะมาบวชสัก 5 ปีแล้วจะสึกออกมามีครอบครัว ถ้าศาสนาไม่มีอะไรให้ท่านได้เห็นถึงสัจธรรมของชีวิตก็จะสึกออกมา ท่านปรารถนาเช่นนี้ หลวงปู่บุญส่งเคยผ่านการฝึกฝนอบรมนิสัยใจธรรมมาจากสามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่แห่งยุคในอดีต องค์ท่านหลวงปู่อ่อน ยานสิโร องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ฐานสโม องค์ท่านหลวงปู่แหวนสุจินโน ด้วยจิตใจอันเด็ดเดี่ยวของหลวงปู่บุญส่ง และด้วยธรรมบันดาลท่านมีบุญบารมีและมีวาสนามาแต่ปางก่อน หลวงปู่บุญปิดตัวจากโลกกายภายนอกมาอย่างยาวนานโดยเพิ่งเปิดตัวมาสู่สาธารณชนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลังมีดำริที่จะสร้างพระมหาอุโบสถ ที่มีขนาดพื้นที่กว่า 6 ไร่ตามนิมิตที่พระอินทร์มาขอให้หลวงปู่สร้างให้สาธารณชนได้ประกอบเหตุร่วมบุญสร้างกุศลกัน สมยศเติมสัจธรรมเป็นผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใส ในองค์หลวงปู่บุญส่ง ได้ขอปรารถนาตัวเป็นลูกศิษย์และตั้งใจคอยช่วยเหลืองานในองค์หลวงปู่บุญส่งเพื่อที่จะสร้างพระอุโบสถ วัดสันติวนารามให้สำเร็จคุณสมยศได้เคยขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลถวายหลวงปู่บุญส่งโดยใช้เงินทุนของตัวเองสร้างถวายให้วัดทั้งหมดโดยไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นซึ่งหลวงปู่บุญส่งก็ตั้งชื่อรุ่นว่าปลดหนี้ ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นปลดหนี้ก็ได้รับการกล่าวขานและเป็นที่นิยมของบรรดาลูกศิษย์ในองค์หลวงปู่บุญส่ง อีกทั้งมีประสบการณ์กับผู้ห้อยผู้บูชาเป็นจำนวนมากทั้งเรื่องการเงินเงินทองหลายคนปลดหนี้ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้สมดังชื่อรุ่น แต่โดยเนื่องจากมหาอุโบสถ วัดสันติวนารามยังต้องใช้งบอีกเป็นจำนวนมากและด้วยสังขารของหลวงปู่บุญส่งก็กดถอยทรุดโทรมไปตามวัย คุณสมยศเติมสัจธรรมจึงได้ชักชวนครอบครัวมาร่วมสร้างบุญบารมีใหญ่ โดยได้ขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลถวายหลวงปู่บุญส่งอีกครั้ง โดยยังยืนยันตามเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เช่นเดิมคือสร้างถวายให้วัดทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งหลวงปู่บุญส่งก็อนุญาตให้คุณสมยศจัดสร้างวัตถุมงคลถวายท่าน ซึ่งก่อนหน้านี้คุณสมยศก็ได้ไปขออนุญาตหลวงปู่อินตองวัดวีระธรรมจังหวัดสกลนคร จัดสร้างพระรุ่นมหาราบถวายแด่หลวงปู่อินตอง เพื่อร่วมบุญสร้างเจดีย์ซึ่งถือว่าครั้งนี้คุณสมยศได้สร้างบุญบารมีใหญ่ โดยจัดสร้างวัตถุมงคลถวายแด่พระสุปฏิปันโนถึง2 องค์ในคราวเดียวกัน วัตถุมงคลที่จะสร้างด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ในครั้งนี้ หลวงปู่บุญส่งได้ตั้งชื่อรุ่นว่ามงคลเศรษฐีแต่เวลาเรียกให้เรียกว่าพระผงไม่มีหนี้ซึ่งคุณสมยศได้นำมวลสารที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์จากทั่วสารทิศมาผสมสร้างในวัตถุมงคลรุ่นนี้ ในระหว่างที่รวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ และตะเวนขอเมตตาพ่อแม่ครูอาจารย์อธิษฐานจิตมวลสารให้มีความเข้มขลัง คุณสมยศได้ประสบพบเจอเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์หลายต่อหลายครั้งแต่ที่ทำให้คุณสมยศเชื่อมั่นว่าการสร้างพระครั้งนี้เป็นบุญใหญ่จริงๆก็คือ วิการได้โทรมาเล่าบอกว่าเกิดนิมิตเห็นหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค หลวงปู่อินวัดเกาะหง และเซียนแปะโคดเซียงหงี มาหาและบอกว่า จะมาร่วมบุญใหญ่โดยให้ไปผีการชูบนาสรีระทั้งสามองค์มาทำเป็นตะกรุดจะช่วยทำให้คนสนใจมาร่วมบุญและเป็นการสร้างเหตุแห่งบุญให้คนมาร่วมทำบุญ พวกเขาเหล่านั้นจะมีสุคติเป็นที่หวังได้ แล้วพวกท่านก็หายไป เมื่อถึงวันเดินทางไปนครสวรรค์เพื่อนำการธูปมาทำตะกรุดตามนิมิต ไปถึงวัดถ้ำเขาบุญนาคก็บอกกล่าวขอการธูปตามนิมิตและพอดี วิการเห็นรูปหลวงปู่ศรีพระพรหมนามพุทธมนต์ซึ่งอยู่ติดฝาผนังในวิหาร วิการก็ต้องการตรวจสอบว่านิมิตที่หลวงปู่ศรีหลวงปู่อินและองค์แปะโคดเซียนพระโพธิสัตว์ท่านมาจริงหรือเปล่าจึงลองอธิษฐานเสี่ยงทายว่า ถ้าท่านทั้งสามมาในนิมิตจริงขอให้ท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้บังเกิดปรากฏแก่ตาเนื้อเพื่อเป็นการยืนยันและให้บังเกิดความศรัทธามั่นคงแก่หมู่คณะของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอหลวงปู่ศรีจงเมตตาแสดงปาฏิหาริย์ให้ปรากฏบังเกิดโดยขอให้ท่านประพรม น้ำพุทธมนต์ลงในกองมวลสารที่จะนำไปสร้างวัตถุมงคลเบื้องหน้านี้ด้วยเถิด หลังจากจุดธูปจนเหลือแต่ก้านแล้วก็นำก้านธูปไปวางไว้ที่รูปหล่อหลวงปู่ศรีเพื่อขอเมตตาท่านแผ่บารมีอธิษฐานจิต หลังจากวางได้สักพักหนึ่งคุณสมยศได้ไปยกพานที่ใส่ธูปออกมาแต่สายตาไปเห็นมีน้ำอยู่ในพานด้วยทั้งที่ตอนหยิบพานมาได้สำรวจความเรียบร้อยแล้วและก่อนวางก็ดูปกติ แต่พอหยิบออกมากลับมีน้ำอยู่ในพานทั้งที่ในศาลาก็ไม่มีใคร หลังคาก็ไม่ได้รั่วสำรวจโดยรอบศาลาก็แห้งสนิทไม่มีน้ำเลย หลวงปู่ศรีท่านจะรับทราบและเมตตาให้น้ำพุทธมนต์ตามที่ขอเพื่อมาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้และท่านแสดงเป็นการยืนยันให้เห็นว่าท่านมาสั่งในนิมิตจริง พร้อมด้วยท่านมาโมทนาและเป็นกำลังใจในการสร้างบุญใหญ่ หลังจากนั้นก็ไปเอาการธูปที่หน้าสรีระหลวงปู่อินวัดเกาะหงส์ ต่อมาได้เดินทางไปลงเจหะเฮงตั๋วเพื่อไปเอาการธูปหน้าสรีระเซียนแปะโคด ตามนิมิตเป็นที่สุดท้ายพอมาถึงโรงเจหะเฮงตั๋ว คุณสมยศก็นึกในใจจะมีเรื่องราวอธิปาฏิหาริย์ใหม่ว่าหลังจากจุดธูปและนำการธูปพร้อมทั้งมวลสารวางหน้าสรีระเซียนแปะโคด เพื่อขอเมตตาอธิษฐาน พอวางได้สักพักกำลังจะไปลามีถาดหนึ่งที่วางไปพระศรีมหาโพธิ์ในถาด กลับมีผงสีแดงโรยอยู่ บนใบพระศรีมหาโพธิ์ นำความประหลาดใจเหลือบไปมองบนหลังคาหรือแถวนั้นว่ามีผงสีแดงแบบนี้อยู่ไหมก็ไม่เห็นมี หลวงปู่บุญส่งฟังจบก็นิ่งไปสักอึดใจคล้ายกำหนดจิตเพื่อตรวจสอบสักครู่แล้วท่านจึงพยักหน้าแล้วตอบว่า ด้วยรอยยิ้มน้อยๆแล้วก็มิได้เอ่ยคำใดๆอีก ซึ่งนั่นก็คือคำยืนยันของพระอริยเจ้ายอมพิสูจน์ได้ว่าการสร้างบุญครั้งนี้กับพระมหาเถระทั้งสองรูปนี้คือ หลวงปู่อินตองและหลวงปู่บุญส่ง ล้วนได้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ แม้พระและเทพเซียนในโลกทิพย์ยังเสด็จมาโมทนาและร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ดังนั้นใครมีโอกาสได้ร่วมมหากุศลครั้งนี้ควรภูมิใจว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มีโอกาสร่วมสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ไว้ ในโลกไว้ในบวรพุทธศาสนา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้นโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ